สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่KHONUATMAIนะคะ วันนี้นะคะพิมก็พาเด็กๆนะคะ มาอาบแดดนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้รอบเปลี่ยนน้ำพอดีนะคะ แต่พิมไม่ได้ถ่ายไว้นะ นี่อันนี้เป็นออมเงินกับมันนี่นะคะ ทุกคนเจ้าสองตัวนี้เนี่ยเขาจะชอบกินอาหารปลานะคะ แต่คือพิมพ์เคยลองให้กินแบบ อาหารเต่าแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่กินก็เลยโอเคไม่เป็นไรก็กินอาหารปลานะคะ ค่อยๆฝึกกันไป นะคะ แต่เจ้ากระปุกอะเขาจะกินอาหารเต่านะคะ ทุกคน เขาก็เลยแบบจะ ตัวจะโตเร็วกว่านะพิมต้องบอกก่อนว่าของพิมไม่ได้เลี้ยงให้กินเนื้อนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้ากินเนื้อเนี่ย ถ้าให้เขากินเนื้อเนี่ย เขาเนี่ยโตเร็วกว่านี้นะคะ นี่ อาบแดดเช้าๆนะคะ เหมือนกระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้นระบบ อาหาร ระบบย่อยอาหารอะไรของเขานะคะ ประมาณนั้น ถ้าเป็นแดดแบบแดดเช้าๆอะไรเงี้ยอ่อนๆ ก็จะตากไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่ว่า ถ้าแบบแดดสายๆ ก็จะประมาณ 15-20 นาทีหรือน้อยกว่านั้นนะคะ นี่กระปุก กระปุกนี่ตัวโตเร็วมากนะคะ ตัวตอนนี้ก็คือจะเท่าฝ่ามือแล้วนะ วันนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ